ดอกไม้ที่กบลงหัวเป็นหัวหอมนะคะ เกิดแล้วนะคะ ลงไว้ช่วงหน้าหนาว บานซะสวยเลยค่ะ ยังบานไม่หมดนะเนี่ย <sighs> กบปลูกไว้กับอีกหัวหอมอีกต้นหนึ่ง เอ้ย อีกพันธุ์หนึ่งนะคะ กบไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร รู้สึกว่าพันธุ์นี้จะเกิดอยู่สองต้นนี่ สวยค่ะ นี่อีกสีม่วงอีกอันนึงนะคะ ยังไม่บาน หลังบ้านเราก็มีนะ แต่เป็นสีขาว นี่ก็เป็นพันธุ์เตี้ยนะคะนี่ สูงแค่สัก 50 เซนมั้ง สวยจังเลยอะ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดูดส้วมบ้านเรานะคะ ถ้าใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะคะ ขอให้เลื่อนผ่านไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้ว รถดูดส้วมหรือเปล่า เรามีทั้งหมด3ท่อนะ อะไรมันเป็นอะไร
Ah oui, ça oui.
เธอก็กลัว
Ouais,
ตรงที่เขากำลังทุบนะคะ มันมีชั้นหินอยู่ชั้นหนึ่งค่ะ ที่เขาสร้างมาแล้วมันไปกั้นทำให้สิ่งสกปรกมันกั้นอยู่ตรงนั้นไม่ไหลออกมาค่ะ ปกติแล้วเขาจะไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ เขาก็แค่เอาสายยางจุ่มแล้วก็จะจบเสร็จสิ้นเลยค่ะ แต่งานนี้เขาเลอะเทอะมาก ซูมใกล้ๆค่ะ มันก็จะมีอยู่2ชั้นนะคะ มันจะทำให้ท่อไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ สะอาดค่ะวันนี้
Dans les toilettes, ça, il n'y avait rien qui
On pouvez une fois tirer la chasse si vous voulez, comme ça vous allez voir si ça reste.
มันมีควันอยู่ข้างบนด้วยนะคะ เครื่องเขาแรงมากเลยค่ะ ได้ยินเสียงกรวดเสียงอะไรที่มันไปตันท่อนะคะ พวกตอนที่เราซ่อมท่อนะคะ นู่นวิ่งไปตามท่อดังก็แก๊กก็แก๊กเลย
Je comprends facilement, hein, je dis,
ดูค่ะ ที่กบบอกว่ามันมีควันด้วยนะ เห็นไหมคะ เป็นการดูดซ่วมที่สะอาดนะคะเนี่ย โอ้ แรงดันมาก มันตันท่อเรานี่เอง ระบบน้ำเนี่ย พี่คนเสื้อขาวเป็นคนควบคุมนะคะ มันจะมีตัวควบคุมน้ำอยู่ สะอาดมาก ต่างจากบ้านเราเลย เสร็จแล้ว เก็บเครื่องแล้วเขาก็ควบคุมปิดทุกอย่างด้วยเครื่องมือเครื่องนั้นที่เขาถือนะคะ จบ ดูมันเก่ามาก ดูเป็นสนิมแล้วมันก็แตกแล้วด้วย
L'impression d'entendre de l'eau voyager dans les tuyaux, et le voilà.
นี่ลองใช้น้ำดู
Pour quelques places.
แล้วน้ำมันก็ไหล
Encore, ça c'est incroyable.
Prends l'eau.
Oui, c'était bien dans les tuyaux. Hein.
What that is?
Again, a lot in the pipe, hein.
มันเป็นสิ่งที่มันตกค้างอยู่ที่ท่อเรานะคะ
Là, c'est nickel.
มันเป็นหิน
Il y a plein de gros morceaux.
Ça valait la peine de venir. Hein.
Ah oui.
มันเป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเขาจะดูดขึ้นนะคะ จริงๆแล้วเราได้นัดกับอีกบริษัทหนึ่งนะคะ ให้เอากล้องมาส่องดูท่อว่าทำไมมันถึงตันค่ะ แต่พอดีว่ารถดูดซ่วมเขามาแล้วเขามาเช็คดูแค่ทุบตรงกำแพงมันก็แตกออกมา เราก็เลยจบงานแล้วก็ไม่จำเป็นต้องนัดกับอีกทางหนึ่งแล้วค่ะ ปกติแล้วเขาก็จะไม่ได้ทำเยอะขนาดนี้นะคะ ก็เพียงแค่เอาท่อมาจุ่มแล้วก็จบงานเลยค่ะ วันนี้สามีเห็นว่าเขาทำงานเยอะแล้วก็เลยคิดค่าบริการให้เขาให้ทิปเขาด้วย แล้วก็ให้แชมเปญอีกค่ะ คนละ1ขวดนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้นั่นนะคะทุกคน สวัสดีท้ายคลิปค่ะทุกคนก็จะมาสวัสดีท้ายคลิปนั่นแหละ <laughs> คือหลังจากที่ได้ ให้เขามาทำความสะอาดแล้วก็เช็คดูว่าทำไมท่อมันถึงตันนะคะแล้วก็ดูดซ่วมไปในตัวด้วยก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะก็ได้ให้ค่าบริการไปก็แพงนิดนึงนะคะแล้วก็แยกเป็นค่าทิปต่างหากให้เขาด้วยแล้วก็ให้เป็นแชมเปญคนละขวดด้วยแบบจุๆไปเลยค่ะยังไงเขาก็ช่วยให้เราได้หมดปัญหาท่อตันนะคะ นั่นแหละค่ะกบก็ เลยทำเป็นวิดีโอให้ทุกคนได้ดูนะคะเพราะว่ามันไม่ได้บ่อยครั้งหรือมันจะไม่ได้เห็นเลยด้วยซ้ำนะคะว่าการดูดท่อหรือดูดส้วมต่างประเทศเนี่ยมันจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่ามันเป็นแบบไหนนะคะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นแม้แต่ตัวกบเองก็ยังไม่เคยเห็นนะคะเคยเห็นแต่แบบบ้านเราเนาะ บ้านเขาก็ทำสะอาดดีนะคะไม่มีกลิ่นด้วยค่ะแล้วก็ปกติเขาก็จะไม่ได้ทำแบบนี้เนาะบ้านอื่นก็จะไม่ได้งานเยอะเหมือนบ้านเรามันเป็นคอมโบไปเลยนะคะสุดท้ายแล้วเราก็หมดปัญหาไปค่ะจริงๆแล้วสามีบอกว่าเราจะมีการใช้กล้องส่องนะคะส่องเข้าไปในท่อมันก็จะมีค่าใช้จ่ายขึ้นไปอีกค่ะแต่ว่าวันนี้จบทุกอย่างแล้วไม่ต้องแล้วละค่ะก็แคนเซิลเจ้าที่มีกล้องไปค่ะเล่นตัวเหลือเกินค่ะเดี๋ยวบอกว่าวันนั้นวันนี้อยู่อย่างนั้นละค่ะก็เลยโอเคเราจบแล้วเราไม่ต้องไปง้อเขาแล้วค่ะ แล้วก็ พอดีว่ากบก็ไม่ได้ไปไหนนะคะเดินออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ทำกับข้าวก็ไม่ได้ ข้อเท้าแพลงค่ะวันนั้นไปในสวนไปให้อาหารไก่แล้วก็ใส่บูทเดินไปแล้วหันหลังกลับมันเป็นทางที่ไม่ balance กันนะคะมันมีหลุมกบก็เลยข้อเท้าแพลงกบก็นี่แหละค่ะ ใส่อะไรที่รัดข้อนะคะเขาเรียกอะไรผ้าก๊อซนะคะพันไว้อยู่ ก็อยากจะหายดีก็เลยยังจะไม่เคลื่อนไหวหรือทำอะไรมากนะคะจะได้กลับประเทศไทยแบบสนุกสนานนะคะไม่ใช่แบบไปแบบผู้ป่วยผู้ประสบภัยนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะหวังว่าจะมีความสุข <laughs> ถ้าใครเห็นหัวข้อแล้วไม่อยากเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ดูก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> จบคลิปเลยแล้วกันค่ะไม่รู้จะพูดอะไรมากมายนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจค่ะมีเวลาว่างก็จะกลับไปเยี่ยมบ้านของเพื่อนๆนะคะก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ